ใหญ่บ่
สองสามเฮ้ย
โอ้ย
แม่ย้ำมาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเหรียญ15ได้15
อ่ะให้น้องนี่ติ
อันนี้
เอายกขึ้นนี่กี่ดิ
ต่อเลยแฮปปี้
บ่มือ
ยกขึ้นไว้ไว้นี่ติ
หนึ่งสอง
เฮ้ยมือ
อย่าเฝ้า
เดี๋ยวเข้ามือมันมือมัน
อ่ะ
บ่มืออยู่ซื่อกันที่แบบ
อ่ะหนึ่ง
กันหนึ่งสองสาม
อ้าวโอ้ยเอาให้น้องนี่ติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้แจ็คพอตแจ็คพอต
เดี๋ยว
ตัวนี้หลายกว่าหมู่
แจ็คพอตแจ็ค
อ่ะฟ้าเอาติดเอาให้น้องคูบเอาแน่หนึ่งสองสามว้าว
ยัน
ว้ายนี่ไม่ลอยว้าว